เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Moving ซีรีส์เกาหลีแอคชั่นแฟนตาซี กลุ่มคนที่มีพลังพิเศษเหนือธรรมชาติที่ต้องเปิดเผยตัวตน เพื่อเอาชีวิตรอดจากการถูกกำจัดและปกป้องคนที่รัก เรื่องราวของนักเรียนมัธยมที่มีพลังเหนือมนุษย์ที่ได้รับการสืบทอดมาจากพ่อแม่ของตัวเอง โดยแต่ละคนนะครับก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไป เช่น มีความสามารถในด้านการบิน ฟื้นตัวเองจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว และมีพละกำลังความเร็วมากกว่าคนทั่วไป โดยพวกเขานะครับต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงไว้ไม่ให้ใครรู้ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์อันตรายครั้งใหญ่ ที่จู่ๆเหล่าเด็กๆ ที่มีพลังพิเศษก็ได้เริ่มถูกบุคคลลึกลับนะครับ ตามล่าทำให้พ่อแม่ของพวกเขาต้องลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องลูกๆของตัวเอง เรื่องนี้แสดงนำโดยโจอินซอง ฮันฮโยจู และรยูซึงรยง พร้อมนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย แถมเรื่องนี้นะครับยังเป็นผลงานซีรีส์ที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดตลอดกาลของเกาหลีไปแล้ว โดยงบประมาณ 51 ล้านเหรียญสหรัฐ สามารถติดตามและรับชมได้ทาง DisneyPlusHotstar กำหนดสตรีมมิ่งในวันที่ 9 สิงหาคมนี้ มีทั้งหมด 20 ตอนพร้อมซับไทย
ลาโลภดูทุกเรื่อง